ทนายเดชาก็มีการแชร์ข้อมูลนะคะแชร์ข้อมูล บอกว่าขอบคุณภาพข่าวจากช่อง 3 นะคะในเรื่องของผบ.ตร.สั่งย้ายตำรวจนะคะ25 นายเอี่ยวงานเลี้ยงนะคะก็นั่นแหละตามที่บอกเลยแต่ว่ายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรนะ แล้วก็ เดี๋ยวนะมีคนหัวเราะกันใหญ่เลยอ่ะทนายเดชาเขาไปเอี่ยวอะไรด้วยไหมเนี่ย แล้วก็มีข่าวของทาง MCOT นะคะเดี๋ยวขอรายงานนิดนึงกันละกันเขาบอกว่ายุทธนานะคะนอภ.เมืองนครปฐม สั่งพักหน้าที่กำนันนกแล้วหวั่นว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน เขาบอกว่านายยุทธนานะคะโพธิวิหกนายอำเภอเมืองนครปฐมสั่งนามในคำสั่ง ลงนามในคำสั่งนะคะให้นายประวีณจันคล้ายหรือว่ากำนันนกเนี่ยได้พักหน้าที่ กำนันตำบลตากล้องแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลตากล้องหลังถูกกล่าวหากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะคะจนกระทั่งถูกตั้งกรรมการสอบสวนกรณีจับกุมคดีอาญาความผิดฐานเป็นผู้ จ้างวานให้คนอื่น ไปจัดการโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ หากยังให้อยู่ในตำแหน่งนั้นเกรงจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานประกอบกับคดีดังกล่าวเป็นคดีที่อุกฉกรรจ์ สะเทือนขวัญนะคะก็ยังไงก็ตามเนี่ย ประวีเนี่ยสามารถที่จะอุทธรณ์ได้ใน ภายในระยะเวลา15 วัน นะนี่เป็นคดีที่เขาบอกอะไรนะยุทธนาโพธิวิหกหรือว่ากำนันนกนะได้ยิงตำรวจทางหลวง ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเรื่องที่เราไม่ได้แปลกใจเลยเนาะ คนที่เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะคนในพื้นที่แล้วมักจะมีอิทธิพล เรามาดูวันนี้นิดนึงนะเขาบอกว่าอันนี้เป็นสื่อของทางอมรินทร์นะบอกว่าแม่บ้านเนี่ยแฉกำนันนก สั่งทำลายหลักฐานในวันเกิดเหตุบิ๊กโจ๊กได้สั่งสอบเข้มเลยตำรวจ21 นายหากผิดจริงเนี่ยโดน157เขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้เล่าถึงความคืบหน้าในกรณีหน่องท่าผานะยิงตำรวจทางหลวง พลตำรวจตรีนะศิวกรสายบัวเสียชีวิตแล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะคะคุณวศินทร์พันปีเนี่ยก็บาดเจ็บสาหัส เขาบอกว่ารู้อยู่แล้วนะคะนาย เนี่ยแหละนายนกเนี่ยกำนันนกเนี่ยต้องการที่จะปฏิเสธอยู่แล้วแล้วก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วย โดยตำรวจเนี่ยได้แจ้งข้อกล่าวหา นะก็จับไปนะคะในการจ้างวาน เพราะหลังจากการสอบปากคำแล้วพบว่าแม่บ้านเนี่ยแฉว่ากำนันนกเนี่ยเป็นคนสั่งให้ทำลายพยานหลักฐานแล้วก็แกะเอากล้องวงจรปิดนะไปล้างคราบทั้งหมดเลยเก็บปลอกกระสุนไปทำลาย หากศาลเนี่ยยังไม่พิพากษาถึงที่สุดตามกฎหมายไทยก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ในส่วนของตำรวจเนี่ยจึงต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ดีเพราะว่าตัวกำนันนกนั้นเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่แล้วก็สนิทกับข้าราชการหลายๆส่วนเลยวันนี้จึงต้องย้ายเรื่องมาที่กองปราบกำนันนกเนี่ยจะได้ไม่สามารถไปวิ่งเต้นใครได้ เนี้ยคุณว่าแปลกไหม นี่อ่านให้ทุกคนได้ฟังนะบอกว่า หากศาลเนี่ยยังไม่พิพากษาถึงที่สุดตามกฎหมายไทยถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์คุณว่าแปลกใจไหม ว่าขนาดกำนันนกเนี่ย คาหนังคาเขาแบบเนี้ยคุณยังกล้าพูดแบบนี้เลย แล้วนักกิจกรรมทางด้านการเมือง มาตรา112อ่ะ คุณยังไม่ได้พิพากษาเขาเลยอ่ะคุณยังไม่ได้ตัดสินเขาเลยคุณก็ลากเขาเข้าคุกกันไปหมดเลยอ่ะ คุณว่ามันย้อนแย้งในตัวเองไหม เนี่ยคุณสังเกตไหมว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่า ผู้ต้องหาในคดีมาตรา112เนี่ยแม่งแบบเหมือนกับแบบสูงสุดที่สุดในประเทศแล้วอะ แม้กระทั่งคนที่เป็นฆาตกรเนี่ยยังได้รับการพิทักษ์สิทธิ์ขนาดนี้เลยว่าเฮ้ยเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อะ คิดแล้วมันน้อยเนื้อต่ำใจไหมว่าประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย โอ้รู้สึกหดหู่มากเลยพอดีมีอ่านผ่านๆแล้วมันรับไม่ได้เลยนะกับการพูดของเขาเนี่ย แล้วก็บอกว่าในส่วนของตำรวจทั้งหมด21นายเมื่อวานได้มีการสั่งสอบรายละเอียดทั้งหมดแล้วบอกว่าเข้าข่าย ในการผิดมาตรา157นะคะถ้าหากเข้าข่ายเนี่ยก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมดเลยแล้วก็บอกว่าคนที่อยู่ในงานเนี่ยมีผู้กำกับถึง3คน มีผู้กำกับสืบสวนจังหวัดด้วยแล้วก็บอกว่าซึ่งถ้าเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่แต่ปล่อยให้มีการทำลายพยานหลักฐานเนี่ยผู้กำกับในพื้นที่เข้มแข็งเรื่องแบบนี้จะต้องไม่เกิดก็แสดงว่าต้องเป็นพวกเดียวกัน ปล่อยให้มีการทำลายหลักฐานโอ้โหงานนี้ยับแน่นอนนะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงแล้วเอาจริงนะแต่ว่ากลัวว่ามันจะเป็นการหัวกันสิ ถ้าหัวกันมันก็เหมือนกับหน่องอะหน่องที่โดนปิดปากไปอะถูกไหมมันจะได้สาวไปไม่ถึงมือคนอื่นไง เขาบอกว่าเบื้องต้นนะคะทราบว่ากลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปกินอาหารกับกำนันนกเนี่ยเป็นประจำทุกเดือนเลยเพราะตัวกำนันนกเนี่ยรู้จักกับตำรวจทางหลวงเยอะเนื่องจากไปทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง แล้วการเรียกตำรวจไปเลี้ยงเนี่ยก็เพื่อเสริมบารมีตัวเองกินกันกระทั่งหมดความเกรงใจจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ นะคะคุณดูแล้วกันว่าโอ้โหมัน นี่มาเลยเขาบอกว่าแหล่งข่าวตำรวจ ได้แจ้งกับทนายเดชาว่า นักการเมืองท้องถิ่นที่กินข้าวกับตำรวจเป็นประจำทุกเดือนส่วนใหญ่จะเป็นหน้าเสือในการเก็บเงินให้กับตำรวจอ้าวโอ้ยเห็นไหมคะแสดงว่าทนายเดชาเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแฉด้วยสิ นะก็โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวมันจะมา โด่งดังกันเหมือนตอนในนี่ไหมอ่ะไอโจ้ถุงดำอ่ะ นะแล้วก็จำได้ไหมที่ตอนนั้นทนายเดชาเนี่ยก็แฉทนายตั้มอ่ะ แล้วเนี่ยมันมาย้อนรอยตอนนี้โอ้โหนี่น่าติดตามมากเลยนะ แล้วก็บอกว่าอันนี้ของทางคุณแยมนะคะบอกว่าญาติกำนันนกเนี่ยปิดปากเงียบเลยไม่ยอมตอบสื่อทางด้านของทนายความเนี่ยเพราะเป็นเพียงแค่ นักกฎหมายบ้านนอกขอมีอิสระวิชาชีพอย่ามาถามอะไรเลย เขาบอกว่าญาติของนายประวีณหรือว่ากำนันนกเนี่ยผู้ต้องหาในคดีการจ้างวานฆ่าผู้อื่นอะไรพวกนี้ได้ลงมาที่บริเวณร้านกาแฟชั้นล่าง ของอาคารกองบังคับการปราบปรามผู้สื่อข่าวแห่เขาไปสอบปากไปยื่นไมค์ว่างั้นเถอะ แล้วก็ไปสอบถามนะคะบอกว่าจิตใจกำนันนกเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่ากลุ่มญาติเนี่ยปฏิเสธที่จะตอบคำถาม โดยญาติคนหนึ่งเนี่ยยกมือไหว้ขอสื่อนะคะบอกว่าขอไม่ตอบคำถาม หลังจากนั้นเนี่ยทนายความได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นๆว่าขอให้ตัวเองเนี่ยได้มีอิสระในวิชาชีพนะตนเองเป็นเพียงแค่นักกฎหมายบ้านนอกอย่ามาถามอะไรเลยก่อนที่จะเดินหนีสื่อมวลชนไป นะบอกว่าญาติของกำนันนกเนี่ย ได้มา สอบถามถึงจิตใจสภาพจิตใจของกำนันนกแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันเกิดเหตุกับพ่อของกำนันนกซึ่งพ่อของกำนันนกเนี่ยไม่ได้ตอบคำถามอะไรเลยแล้วก็รีบขับรถหนีออกไปเลยนะจากกองบังคับการปราบปรามเนี่ยแหละ นะทนายท่านนั้นเป็นใครเอ่ย โอ้โหเขาเรียกว่าแต่ละสื่อนะโอ้โหจ่อกันสนุกสนานเลยนะ จ่อไมค์กันอย่างเต็มที่เลยเพราะถือว่าเป็นคดีใหญ่มากเลยอะ แล้วก็อะไรเนี่ยของเรื่องเล่าเช้านี้บอกอะไรนะเปิดคลิปหน้าคนคล้ายผู้การนครปฐมไปร่วมอวยพรวันเกิดกำนันนกด้วย นะในปี65ระบุว่าขอให้ท่านกำนันเนี่ยมีความสุข สุขภาพแข็งแรงพวกเราเนี่ยจะคอยดูความสำเร็จในอนาคต ข้างหน้านะคะเผยมีทั้งคนใหญ่คนโตมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเดี๋ยวมิถามนิดนึงนะ ผู้การของนครปฐมเนี่ยถึงขนาดไปอวยพรท่านกำนันเลยนะ ท่านกำนันนกโอ้โหคุณดูความยิ่งใหญ่ของเขาแล้วกันแสดงว่ามีอิทธิพลสูงเลยนะถึงขนาดที่ว่าคนใหญ่คนโตเนี่ยต้องไปกราบกราน ต้องไปเช็คอิน แล้วก็ เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่ากำนันนกเนี่ยถึงกองปราบนะญาติเนี่ยไม่ตอบในเรื่องของการประกันตัว อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเนาะ บอกว่ากำนันนกเนี่ยมีสภาพอิดโรยนะไม่ ให้สัมภาษณ์อะไรเลย อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเนาะก็ถือว่านำมาฝากกัน แล้วก็เดี๋ยวมีขอดูความคิดเห็น ของเพื่อนๆก่อนนะคุณติ๊กติ๊กบอกว่าตอนนี้เนี่ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ลูกน้องหน่องยังขนาดนี้เจ้านายขนาดไหนอันนี้เห็นด้วยจ้ะเห็นด้วยเลยเพราะว่าอันนี้แสดงว่ากำนันนกเนี่ยไม่ธรรมดา นะแล้วก็ คุณพลศรีบอกการที่มือปืนโดนวิเนี่ยกำนันยิ่งเหนื่อยเพราะว่ามือปืนถ้าอยู่ยังมอบตัวสารภาพทำเองกำนันรอดชัวร์ นะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณคุณ LD คุณทอมคุณนโม คุณติ๊กติ๊กด้วยนะคุณพลศรีคุณออปโป้นะคะบอกว่าอะไรนะไทยรัฐเนี่ยบอกว่าก่อนที่จะเป็นกำนันเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน28วันจากนั้นกระโดดไปกำนันเลยผู้ยิ่งใหญ่เห็นไหมคะชัดเจน ชัดเจนเลยว่าเป็นคนรวยเป็นคนที่มีอิทธิพล เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขา เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเป็นคนที่มีระดับเป็นมาเฟียคุณคิดดูแล้วกันขนาดผู้การนครปฐมอ่ะยังเรียกท่านกำนันอ่ะคุณคิดดูตกลงแม่งแบบเนี่ยคือบ้านเมืองเรามันเต็มไปด้วยคนที่มีอิทธิพลมาเฟียอะไรประมาณเนี้ย คุณ เดี๋ยวนะคุณอะไรคุณพลศรีบอกว่าผู้การนครปฐมก็อยู่ด้วย ก็นั่นแหละเห็นไหมคะบอกว่าพอสายตระกูลใหญ่ สะสมทรัพย์เนี่ยดึงออกให้ก็เมื่อสักครู่นี้มีถึงได้รายงานของทางคุณสรยุทธ์ไงว่าเขาเปิดออกมาเลยอะ เปิดคลิปเลยนะเปิดหน้าออกมาเลยในปี65เนี่ย เนี่ยแหละผู้การนครปฐมไปยืนอวยพรน่ะ จะหลักฐานชัดๆเลยว่าคุณจะบอกว่าไม่รู้จักหรือว่า จะไม่ ไปอวยเขาไม่ได้หรอกการที่คุณเรียกกำนันว่าท่านเนี่ยแสดงว่ามันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นะคะประมาณนี้ แล้วก็คุณ LD บอกว่า มหาไทยสั่งท่านชาดาจัดระเบียบมาเฟียแล้ว <laughs> จริงเห็นไหมคะมันกลายเป็นว่าตอนนี้คือมาเฟียมาสยบมาเฟียด้วยกันคือตลกอ่ะ คือตัวเองอ่ะย้อนไปดูตัวเองก่อนนะว่าตัวเองอ่ะเป็นหนึ่งในเจ้าพ่อเป็นมาเฟียเลย นะคะมันก็ตลกดีแล้วก็อันนี้ตอบคำถามคุณติ๊กติ๊กเนาะที่คุณติ๊กติ๊กถามนะว่า ในกรณีของคุณบังเอิญกับทางคุณหยกนี่คืออะไรก็คือสลิมเนี่ยมันเต้าข่าวไงว่า สองคนนี้น่าจะมีความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยเป็นแฟนกันอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็มองว่ามันน่าจะอันตรายหรือเปล่าทำไมเนี่ยพม.ไม่มาช่วยเหลือหยกอะไรแบบเนี้ยว่า ทางคุณบังเอิญก็น่าจะมีปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะอะไรต่างๆนานาคือสลิ่มเขาก็มองนะว่า หยกเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่ไงทำไมไม่เข้ามาช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมีคิดว่ามันแค่นี้มันน่าจะมีคำตอบถามว่า คุณเห็นความผิดปกติในบ้านเมืองเราไหมล่ะ ว่าก่อนหน้านี้เราเคยพูดไปแล้วว่าทำไมคุณโบเขาไปร้องพม.ถูกไหมว่าจะให้พม.เนี่ยมาเอาหยกไปอ่ะแต่คุณเห็นไหมว่าเงียบหายไปเลยมี่คิดว่าพวกนี้คือสัญญาณที่จะบ่งบอกเลยว่าเขาเนี่ยจะลอยแพหยกก็คือเหมือนกับว่า จะไม่หือไม่อือเห็นไหมกระทรวงศึกษาธิการก็เฉยพม.ก็เฉยกสม.เฉย แล้วก็ เกียมพัฒน์ก็เนี่ยเล่นในแนวเนี้ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามกฎหมายเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยว่าพม.ต้องเข้ามาดูแลไง แต่ทำไมพม.ไม่ดูแลอะไรเลยก็ยังปล่อยให้อยู่ใน การคุ้มครองของบุ้งอ่ะ มี่มองว่าอะไรรู้ไหมมี่มองว่าเหมือนกับ สังคมหรือว่าเนี่ยคำสั่งออกมาแล้วว่าถ้าอย่างนั้นมันก็ให้สังคมเนี่ยกดดันหยกเองกันละกันเพราะตอนนี้มันเริ่มได้ผลแล้วเห็นไหมว่าสังคมเริ่มตีกลับ หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มประณามหยกแล้วว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้ก็คือเราก็มองว่า ศึกษาธิการหรือว่าพม.เขาก็ไม่เคยเข้าข้างสามกีบอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สามกีบมันย่อยยับด้วยตัวเองก็ให้เป็นไปเลย ก็เลือกที่จะเงียบเห็นไหมคะเงียบหมดเลยแล้วตอนนี้สังคมก็กำลังมองแล้วว่าไอ้แนวทางประชาธิปไตยของบุ้งกับของหยกเนี่ยมันไม่โอเค สังคมก็เลยตีกลับนะตอนนี้เห็นไหมคะว่าสังคมก็เลยเริ่มที่จะลอยแพโดดเดี่ยวหยกละ เราถึงได้พูดไงว่าเนี่ยอันนี้คือสัญญาณอันตรายแล้วเพราะว่าจริงๆถ้าพม.เขาเข้ามาช่วยเหลือดูแลมันก็เหมือนกับว่าอาจจะเห็นในเรื่องของอนาคตของเด็กแต่นี่คือไม่เลยไงไม่เฉยเลย นะคะแล้วก็เห็นไหมคะคุณโบก็ไม่ได้พูดถึงหยกอีกเลยในเรื่องของการเรียกร้องเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนบอกเองว่าเขาจะจัดการให้พม.เนี่ยมาจัดการเอาหยกออกไป แต่นี่เงียบเลยนะมี่ก็เลยคิดว่ามันไม่ธรรมดามันก็เลยน่าคิดเหมือนกันว่า น่าจะเป็นความต้องการของทางเขาหรือเปล่าว่าให้สังคมเนี่ยได้รับรู้ว่า เนี่ยรัฐไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือเนี่ย ทางหยกเนี่ย ถูกสังคมประณามเองเพราะว่าการกระทำของหยกเนี่ยมันไม่โอเคไงการเคลื่อนไหวไม่โอเค ทำให้สังคมเนี่ยเริ่มลอยแพหยกเห็นไหมเพื่อนก็เริ่มลอยแพหยกละ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตราย นะก็ประมาณนี้นะก็คงทิ้งท้ายกันไว้แล้วนะคะโอ้ยตายแล้ว6 ชั่วโมงกว่าไม่น่าเชื่อ พูดไปได้อย่างไรนะคะโอเคขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นนะแล้วก็ ลากันไปแล้วนะคะในเรื่อง ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะที่มีได้พูดไปเนาะก็ลองแสดงความคิดเห็นดูแล้วกันว่าคุณเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในกรณีของทางคุณบุ้งคุณหยกนะคะแล้วก็คุณนิว หรือว่าคุณฮิวโก้คุณสิริชัยนาถึงนะคะซึ่งถูก เขาเรียกอะไรนะทะลุวังนะมีกรณีพิพาทกันในเมื่อเกือบ2 ปีที่ผ่านมานะคะก็ประมาณนี้เนาะก็ฝากให้ทุกคนได้พิจารณานะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะแสดงความคิดเห็นร่วมกันด้วยเนาะจะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยคิดเห็นอย่างไร นะกรณีของหยกกับบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงได้หมดนะคะถ้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปนะคะ